สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ How to Trade by mts gold ในวันนี้ ผมเองยังอยู่ในโรงงานประกอบสร้อยคอทองคำของ mts gold แม่ทองสุกครับ และในวันนี้ใครขอนำคำถามที่ท่านผู้ชมถามเข้ามาใน Facebook มากมายณขณะนี้ว่าการลงทุนในทองคำแท่ง ในมือผมแบบนี้เทียบกับการลงทุนใน Gold Future ซึ่งเปรียบเสมือนสัญญาซื้อขายธรรมดาเนี่ย หรือเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอะไรทำกำไรได้ดีกว่ากันในภาวะขาลงแบบนี้ คำตอบก็คือว่าการลงทุนในทองคำแท่งนั้นไม่มี leverage ไม่มี leverage คือไม่ได้มีอัตราทดเพิ่มในการลงทุน ท่านจะลงทุนในทองคำแท่ง ท่านต้องมีเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะชำระเต็มราคา เช่น ซื้อทอง สิบ บาท ท่านต้องมีเงินประมาณ สองแสนสามหมื่น บาท ในขณะที่ถ้าท่านลงทุนใน Gold Futures สิบ บาทหรือ หนึ่ง สัญญาเล็กเนี่ยท่านใช้เงินลงทุนเพียงประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็พอที่จะสำหรับลงทุนในการเปิดซื้อขายสัญญาได้ ฉะนั้นตรงนี้เราเรียกว่าอัตราทด นั่นหมายความว่าถ้าเราคิดผลตอบแทนต่อเงินลงทุนแล้วเนี่ย Gold Futures จะให้ผลตอบแทนต่อเงินลงทุนได้มากกว่า แต่แน่นอนครับอย่าลืมนะครับว่าเมื่อใช้อัตราทดมาก ความเสี่ยงในการลงทุนย่อมมากกว่า แต่ขั้นตอนการคิดเงินหรือการคิดกำไรขาดทุนนั้นคล้ายคลึงกันทีเดียว ฉะนั้นโดยหลักก็คือว่า ในทองคำแท่งนั้นในทิศทางขาลงนั้นจะทำได้ยากหรือทำได้ลำบาก เพราะต้องทำการยืมทองมาขายก่อน ท่านอาจจะไม่มีทองท่านต้องยืมคนอื่นมา แต่ถ้ามีทองอยู่แล้วเราเรียกว่าเอาทองตัวเองมาขาย แล้วก็ซื้อคืนในจำนวนเดียวกัน เรียกว่าทำกำไรในทิศทางขาลง แต่ว่าสิ่งที่ง่ายกว่าครับก็คือเรื่องของ Gold Futures ที่ผมกล่าวไปแล้ว เป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าใช้เงินน้อยกว่า ลงทุนในทองคำแท่งจำนวนเท่ากันเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้า ท่านก็มีโอกาสได้กำไรในอัตราส่วนต่อหน่วยบาททองคำอาจจะเท่ากัน แต่ใช้เงินลงทุนน้อยกว่า ฉะนั้นเมื่อเทียบแล้ว Gold Futures เผลอๆท่านลงทุนเพียง สองสาม วัน ถ้าถูกทางท่านอาจจะได้กำไรถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับเงินลงทุนเบื้องต้น ฉะนั้นสนใจรายละเอียดครับ อย่าลืมไปเปิดบัญชีกับ mts gold Future ได้ที่สาขาใกล้บ้านท่านด้านข้างนี้นะครับ หรือท่านจะโทรศัพท์ไปสอบถามก่อนก็ได้ เตรียมเอกสารไปให้พร้อมครับ เพราะว่าการลงทุนนั้นท่านจะต้องทำความเข้าใจและเปิดบัญชีก่อนการลงทุนทุกครั้งครับ